รอบที่ห้าแล้วนะฮะ
ใช่
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
มามา
มาว่ะ
อะไรกันอยู่ สอง อะโนเอล
โอ้โหโคตร เอาละเอาละชิบหายแล้วนาย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
สี่ดาวมาสองตัวโอ้
เฮ้ยเฮ้ย ตายแล้ว
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
เย้
กันยูมารอบที่ห้าเว้ย เอ้ยรอบที่หกป่ะรอบที่หก
อาริกาโตโกไซมา
รอบที่ห้าหรือ
โอเคก็สวัสดีด้วยครับอยู่ผม ไม่ใช่โอลีฟ็อกแทมส์นะครับวันนี้วันนี้ผมมาอยู่กับเอ่อ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะเพื่อนผมเองนะครับชามิโดนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ดองเพชรไว้ซะเยอะเลย <laughs> โอเค
แม่ เขาเขาเขาไม่ซิมเคอร์ชิงนะฮะตอนตอนนี้เขาซิมยูราแทน
โอเคครับวันนี้สี่หมื่นเพชรเราจะเอาให้หมดนะครับเอาให้หมดเลยนะครับแล้วก็แต่ว่าเราจะมาดูกันผมจะเผื่อเพชรไว้กับ กับเอ่ออิโตมิ Invocation ก็คือผมจะเผื่อเพชรกับ Song of Broken Pie ด้วยนะครับผม โอเค ผมจะเริ่มจากตัวละครก่อนเลยครับโอเคเริ่มเลยเนาะสิบโร เริ่มตาแรกนะครับผม
ไป ไม่เป็นไรฮะรอบที่สอง รอบที่สามเนี่ย
โรซาเลีย โรซาเลีย
เอ้าโรซาเลียมาไงวะ
นั่นสิ
เอ้ยตัวอาวุธเหรอ
โรซาเลียมามาอยู่ในนี้ได้ไงโรซาเลียหลุด rate ป่ะนี่
ไม่เคย ไม่เคยได้เฮ้ยหรือว่าได้โรซาเลียมาเฮ้ยเดี๋ยวดูกันลืม อยากเล่นโรซาเลียมาก
ผมขอผมขอขอไปรับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอ top up นี้ก่อน
มีโรซาเลียอยู่โอเคเยี่ยม สงสัยต้องอัพ เธอ หน่อยแล้วล่ะ มาทำเอามาทำทีมที่สองก็ได้มั้ยโรซาเลีย ตอนนี้ทีมแรกเป็นโมนากับ อ่า ฮูเต๋า รู้ไหมฮะฮูเต๋าผมอะดาบดาบสามดาวอะเอ้ยไม่ใช่ดาบเออหอกสามดาวอะ
อ้าว
หอกผมโคตรแย่เลยอะ เฮ้ยคุณเวลสามเก้าผมเวลสามแปด
ฮะ
ต่างกันเท่าไหร่ ผมเวลสามแปด
ก็เล่น เล่นเล่นเล่นกันได้นะ
เออก็นั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคไม่เป็นไรเอาไหม
อยากได้ Song of Broken Pine ไม่ใช่ fuck
ชอบคุณมากๆเลย
ทำไมดวงสมพงษ์กับเปโตจังเลย
เฮ้ยต้องได้แล้วล่ะนะ ได้แล้วล่ะนะ
เฮ้ยมาแล้วครบแล้ว
โอ้ยได้แล้วฮะแม่ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
โอเคเอ่อหลังจากนี้นะครับเราก็จะให้กีตาร์เลือกว่าเราจะทำอะไรระหว่าง จะเปิดตู้น้อง ยูล่าต่อหรือจะเอา Broken Pie ต่อเอ๊ะ Broken Pie จะทำต่อไหมทำเป็นริเบงแรงแรงเจเมนต์อะเป็นสองสามสี่ห้า
แต่
เอายูล่ากันเนาะ
เพราะว่า เออเพราะว่าพายุล่าพายุล่ามันมีโอกาสได้มากกว่าอยู่
อืม โอกาสได้ยูล่ามากกว่าแต่นี่นี่นี่ใครเอ่ย
ไม่หมายถึงว่าถ้าถ้าเราจะไปสุ่มอาวุธอ่ะมันต้องแบบโคตรโคตรเวลอ่ะโคตรเวลเลยอ่ะ
อืม เออคือมันมัน ท้ายละ
โอเคครับ โอ้โห โลสุดท้ายแฟนสวย ยูล่าสวย
ถ้าไปยูล่าจะสวยมากจะกลับงาม
ได้ยูล่าแล้วล่ะอย่างเงี้ย มันการันตียูล่าอยู่แล้ว
<laughs> ยูล่า mini heart เอาไปเลยจ้า
ยูล่าขัดหนึ่ง คุณคุณนี่สุดยอดไปเลยฮะคุณคุณนี่โคตรเวลเลยฮะ ผมนี่ เวลไม่ไหวจริง
บอกแล้วผมผมทำเพื่อน้องคนเดียว
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วเครือฉิงคุณนะฮะ
ฮะเคอฉิงเหรอ
เครือฉิงคุณแล้วฮะเออ
เคอฉิง
Let's go ผมจะลองดูว่าไอ้โนเอลจะใช้ได้ผลไหม ครั้งละสี่พันไม่จ้าโว้ย พอใช้ได้ ยูล่าถึง ขัดหนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ ได้ไม่ไม่ใช่ได้หนึ่งได้สองเป็น Constellation สอง
คอน เอ่อ Constellation สองด้วยนะฮะสุดยอด
นะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกีตาร์นะครับ
ผม
ที่มาเป็นอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็เล่นกับเรานะครับ เดี๋ยว ถ้าใครอย่าอย่าลืมไปกดติดตามเอ้ยติดตามในเพจเขาแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้แล้ว นะ
ครับผม
ส่วนที่ใครใครก็ นะ ก็ช่วงนี้ก็จ้าง
貴族たちの古いしきたりなんて
จ้างเขาวาดวาดรูปหน่อยก็ดีนะครับ ช่วงนี้เขาก็อยากจะหาตังค์เพื่อมา
聞き流してちょうだい。いつか私みたいに
มาแบบเปย์น้องคี
หมุนหมุนกันยูฮะ
何百条もの
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่กันยูหมุนยูล่า
しきたりを暗記させられても本気にしな。
เอาไม่เอาน้องคีเหรอ
หาตังค์
น้องน้องคีจะจะตู้ต่อไปนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เอ้ยน้องคีน้องคีหาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกน้องคีอ่ะ
เอ้ยน้องคีตู้ต่อไปนะตู้ต่อไปอย่างยูล่านะไม่เอาน้องคีเหรอ
เอ้ย ก็เอาทั้งสองเลยนะ why not both
ไว้น็อกโบ <laughs> โอเค
เออ
โอเคงั้นวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใน Genshin Impact นะครับ ว่าเพราะว่าเพราะว่าไม่ต้องห่วงครับว่าเรา
อ่า
หลังนี้กีตาร์ก็จะได้เล่นกับผมยาวๆนะ Genshin Impact เพราะว่าเขาก็อยู่ไทยแล้วนะ
ครับ
โอเควันนี้ก็ อีกคลิปนึงนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ